สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri dot com slash shop ขอบคุณนะคะ
ไหมที่ใช้นะคะก็จะเป็นตัว คอตตอนเกาหลีนะคะ ก็จะค่อนข้างเส้นใหญ่อยู่ วันนี้ก็จะใช้เป็น เข็มนะคะ สี่มิลเหมือนกัน แล้วก็จะถักแบบง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะ หนิงก็จะทำการ ร้อย ไหมนะคะ เข้ามาที่นิ้วแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ข้างบน สอดเข็มเข้าไป เกี่ยวไหมลอดห่วงมานะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะถักโซ่นะคะ ประมาณ เอ่อ แปดสิบเซนนะคะ โซ่ตัวนี้ อ่ะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือเราเกี่ยวแล้วก็ลอดห่วงมาอย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆเลยนะคะ จนได้ความยาว แปดสิบ เซนนะคะ เดี๋ยวพอได้ความยาวครบ แปดสิบ เซนแล้วเรากลับมาเจอกันนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยถักง่ายมากๆเลยนะคะ คนที่แบบว่าจะถักขายตาม เอ่อ ตลาดนัดไนท์พลาซ่าหรือว่าขายเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถถักแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่านอกจากจะเบานะคะ ไหมตัวนี้นะคะ ไม่ระคายผิวแล้วก็ไม่บาดคอด้วยนะคะ เวลาที่ต้องใส่ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางทีมีเหงื่อมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาก็จะไม่หนัก เพราะว่าตัวหน้ากากเนี่ยบางทีมันก็ เหมือนกับเป็นของแปลกปลอมเนาะ มันก็ถ้าเป็นหน้ากากผ้าที่มีตัวกรองอากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะหนักใช่ไหม ถ้าเราใช้สายที่มันหนักขึ้นไปอีก หรือไหมที่มันโดนเหงื่อละคันหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็จะกลายเป็นภาระทันทีนะคะ เพราะว่าถ้าแพ้ก็จะเป็นผื่น อันนี้แบบดูจากตัวเองนะคะ เพราะว่าบางทีไปข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนหนิงก็ ง่ายๆไง เอาเชือกอะไรก็ได้อะไรเงี้ย พันปุ๊บ ก็มีปัญหาเลยค่ะ มันก็คือคอมันจะแดงๆนะหลังคออะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออ เราก็ต้องใช้อะไรที่มันดีกับตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เวลาทำขายแล้วก็จะดีกับลูกค้าเราด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวพอครบ แปดสิบ เซนนะคะ เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ หนิงถักได้ครบ แปดสิบ เซนแล้วนะคะ ทีนี้ คั่นลายไว้นะคะ ในหลักสุดท้าย จิ้มไปก่อน แล้วก็ ถักโซ่ หนึ่งหลักนะคะ ต่อมานะคะเราจะคอทอนะคะ ลงในหลักที่ถัดจากที่เราคั่นลายไว้นะคะ จิ้มลงไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา รวบสองห่วง นี่นะคะ หนึ่ง หนึ่งหลัก เมื่อกี้ตัวโซ่หนึ่งเนี่ย เราก็นับเป็นอีกหนึ่งหลักใช่ไหมคะ เป็นโซ่หนึ่ง หนึ่งหลัก แล้วก็คอทออีกหนึ่งหลักเป็นสองนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่นะคะ ทำ ทำแค่เจ็ดพอนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ ให้ถักโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนะคะ แล้วก็เว้นสามหลักนะ หนึ่ง สอง สาม ก็มาหลักที่สี่นะคะ ให้ถักแบบรอหอนะ จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา รอหอนำซ้ายลอดมาขวาแบบนี้ค่ะ ให้เขาเป็นช่องว่างแบบนี้นะคะ อืม ต่อมาค่ะ โซ่ อ่า หนึ่ง สอง สาม เว้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม หลักที่สี่ค่ะ อันนี้นะคะคือที่ทำเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะได้เป็นรังดุมได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นการเหมือนแต่งเป็นลายของตัวสายด้วยนะคะ เพื่อนๆจะทำ เอ่อ รูแบบเนี้ย ช่องว่างแบบเนี้ย จะกว้างหรือว่าจะเล็กนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับกระดุมที่ใช้นะ ในกรณีนี้หนิงทำเพราะว่ากระดุมของหนิงขนาดประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยววัดขนาดให้ดูนะคะว่ากระดุม ขนาดเท่าไหร่ กระดุมจะอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำช่องแบบนี้นะคะ นะคะ เวลาที่ติดนะคะ มันก็จะติดอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่หลุดไปไหน โอเค ถักต่อนะคะ เราจะทำอย่างเงี้ยค่ะ ไปตลอดทั้งเส้นนะคะ อ่า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้วยความที่เราไม่ได้นับว่ามันจะต้องลงสามเป๊ะหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจถ้าหากว่าช่วงท้ายมันจะไม่พอดีสามช่อง สามหลักอย่างนี้นะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็ เราจะถักไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ก่อนอื่นเนี่ย เราจะมานับนะคะ ข้างนี้ไว้เจ็ดนะคะ เหมือนเดิม ให้มันเท่ากันกับข้างที่เราเพิ่งถักไปนะคะ หนึ่ง นี่นะคะ วิธีนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ คั่นลายไว้เลย เพราะเดี๋ยวเวลาถักมาถึงเราจะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้ถักทึบนะคะ ให้มันเหมือนกันทั้งสองฝั่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปถักนะคะ เป็นช่องรังดุมแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงช่องสุดท้ายนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงหลักพอดีเลย แต่ว่าหลักนี้นะคะ เราจะถักเป็นคอทอไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นหลักที่เรานับไว้นั่นเองนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมมาอีกทีนึง ดึงให้แน่นนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ เท่ากันแล้วสองข้างนะคะ แบบนี้ ถ้าจะทำให้ผู้ชายนะคะ ก็คือ เอ่อ เปลี่ยนสีนะคะ ให้มันดูเข้มแข็งนะคะ ทึมๆไว้ก็ได้ ผู้หญิงเราก็เน้นสีหวานๆไป พวกนี้มันถักง่ายนะคะ แล้วก็จริงๆเดี๋ยวนี้ใช้ทุกวัน ขนาดหนิงอยู่ต่างจังหวัดเองนะคะ หนิงก็ยังใช้ทุกวันเลยนะคะ เวลาออกไปข้างนอกบ้านหรืออะไรเงี้ย แค่ไปซื้อของตามเซเว่นหรือ แม้แต่ตลาดสดนะคะ เขาก็รณรงค์ให้ใส่นะคะ มันก็เป็น new normal เนาะ แล้วก็ ดึงๆเข้าไปเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีติดกระดุมนะคะ อันนี้ที่หนิงทำเพราะว่าทำแบบนี้เพราะว่าหนิงจะเอาไว้ใช้คู่กับตัวขั้น คาดหน้ากากด้วยนะคะ เพราะว่า ตัวนี้ใช้ สำหรับห้อยคอใช่ไหมคะ แต่มันก็ทำให้ตัว หูอะค่ะ ยังคล้องหูเราอยู่นะ บางทีใส่นานก็จะปวดหู เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำเอาไว้นะคะ เผื่อใช้กับตัวนี้ได้ด้วยนะคะ เวลาที่ใช้สองอย่างพร้อมกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเย็บกระดุมติดนะคะ เราจะทำการติดกระดุมนะคะ ด้วยการเย็บนั่นเอง ก็เย็บเหมือนเย็บกระดุมทั่วไปค่ะ ขึ้นลงปกติเลย พันสักสองสามรอบก็พอ แล้วก็คล้องนะคะ ทำห่วงคล้อง แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเลย ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จทั้งสองข้างนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้มาดูวิธีใช้กันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ วิธีใช้นะคะ เราก็จะ อันนี้คือด้านในหน้ากากนะคะ สมมุติว่าเด็กใช้อะ เราก็จะทำให้มันสั้นได้ด้วยการที่เราจะ กลัด นะคะ ปึ๊บ สูงนิดนึงนะคะ ก็จะได้สายสั้น หรือถ้าเราใช้เองเนี่ยค่ะ เราวัดความยาวแล้วเนี่ย สายก็หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะคะ ที่หนิงใช้ กลัดกระดุมไป ปกติค่ะ นะคะ ด้านนี้ เป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็ที่หนิงบอกว่า อืม จะใช้กับตัวที่เป็นสายคาดหน้ากากใช่ไหมคะ ก็ใช้ได้ง่ายๆนะคะ คือปกติเนี่ยสายคล้องหน้ากากอะค่ะ เราก็ต้องมาเกี่ยวอย่างนี้ใช่ไหมคะ ด้วย สมมติว่าใช้สายคล้องด้วยนะคะ เกี่ยวอย่างนี้ ทีเนี้ยเรา เอ่อ ก็ใช้สายตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้เราอยากให้เขาแน่นขึ้นนะคะ สมมุติว่าใส่ไปข้างหลังแล้วเนี่ยให้มันกระชับใช่ไหม ก็คล้องติดอย่างนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ได้เลยนะ แล้วเวลาที่เราถอดใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยค่ะ เราต้องใส่เข้าไปในตรงหน้าเราก่อนนะ เราถึงจะนำสายคล้องอะค่ะ มาติดได้นะคะ จริงๆมันจะติดแบบ ประมาณยาวๆอย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยยาวๆอย่างนี้ ไม่งั้นนะเวลาที่ใช้นานๆแล้วมันจะเจ็บหูนะคะ หนิงก็ใช้เนี่ยค่ะ ใช้ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วเวลาเราถอดเราก็ถอดแค่ข้างเดียวนะคะ อีกข้างนึงเนี่ยเราก็ปล่อยเขาแล้วก็ปล่อยให้เขาห้อยเวลาที่เราทานข้าวนะคะ หรือว่าถึงบ้านแล้วอะไรเงี้ยจะนั่งพักสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบดึงตัวสายคาดหน้ากากออกนะคะ เพราะว่าอย่างเงี้ยเขาก็จะรัดไว้ให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ เนี่ยก็วิธีใช้แบบง่ายๆนะคะ อันนี้ก็จะน้ำหนักเบาค่ะ แล้วก็สีสันสวยงามนะคะ เวลาที่เหงื่อออกนะคะ โดนคอนะคะ ก็จะไม่คันด้วยนะคะ สำหรับ ตัวคอตตอนเกาหลีนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวที่เป็นผ้ายืดเองนะคะ ก็ไม่คันเหมือนกันนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆนะคะ สงสัยนะคะ ก็เขียนเข้ามาถาม ตรงใต้คอมเมนต์หรือว่าที่หน้าเพจของหนิงก็ได้นะคะ ถ้าหนิงเห็นเราจะรีบเข้ามาตอบให้ทันทีค่ะ ถ้าใครที่เพิ่งดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะคะ แล้วก็เป็นมือใหม่นะ อยากถักอย่างอื่นนะคะ ก็ยังมีให้ได้ถักกันนะคะ หรือว่าใครที่จะถักขายนะคะ สามารถถักขายได้เลยนะคะ ไม่ ไม่ได้ห่วงนะคะ ไม่ต้องขออนุญาตก็ได้ค่ะ เพื่อนๆถักขายกันไปเลยนะ เพราะว่าเนี้ยมันก็เป็นรายได้อย่างหนึ่งนะคะ เล็กๆน้อยๆของเรานะ หรือจะถักแจกนะคะ ถักให้เด็กๆใส่ไปโรงเรียนนะคะ หลานหนิงเนี่ยเป็นคนที่ทำมีอยู่คนหนึ่งทำ เอ่อหน้ากากนะคะ หาย แทบทุกวันเลยนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ก็ไม่หายไปไหนนะคะ ก็อยู่ตรงคอเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าก็จะค่อนข้างเลอะๆหน่อย เพราะว่าบางทีเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ คุณแม่ก็จะได้ตามกลับมาซักได้นั่นเองนะคะ ในกรณีใช้ เอ่อหน้ากากที่เป็นผ้าแบบนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนิงด้วยนะคะ แล้วเราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ